มะลิกับห้องสมุดในป่าใหญ่ กลางป่าลึกอันเงียบสงบมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ซ่อนความลับเอาไว้มันคือห้องสมุดในป่าที่เต็มไปด้วยหนังสือมหัศจรรย์ เจ้าของห้องสมุดแห่งนี้คือนกฮูกปราดผู้มีปีกลายสีน้ำตาลสวยเพราะอาบแสงจันทร์มาหลายร้อยปีทุกคืนเมื่อพระจันทร์ส่องแสงนกฮูกจะกางปีกแล้วพึมพำคาถาเพียงเท่านั้นประตูไม้เก่าก็จะเปิดออกเผยให้เห็นชั้นหนังสือเรียงรายเต็มไปหมด ในห้องสมุดนี้มีหนังสือแปลกๆมากมายบางเล่มเขียนด้วยรอยเท้าของสัตว์บางเล่มมีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้และบางเล่มเมื่อเปิดออกมาจะมีเสียงนกร้องหรือสายลมพัดเบาๆวันหนึ่งกระต่ายน้อยชื่อมะลิวิ่งเล่นในป่าและสะดุดเข้ากับตอไม้ นกฮูกจึงเชิญเธอเข้ามาข้างในนี่คือห้องสมุดของป่าหนังสือทุกเล่มมีเรื่องราวที่รอให้เจ้าค้นพบ มะลิรู้สึกตื่นเต้นเธอเปิดหนังสือเล่มหนึ่งแล้วพบว่ามันคือเรื่องราวของสายลมที่เดินทางไปทั่วโลกมะลิหลับตาและจินตนาการว่าเธอกำลังลอยไปกับสายลมจริงๆเธอเปิดอีกเล่มหนึ่งที่เล่าเรื่องของแม่น้ำที่คดเคี้ยวผ่านหุบเขา และทันใดนั้นเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังล่องลอยไปตามสายน้ำ นกฮูกหัวเราะหนังสือทุกเล่มมีเวทมนต์ถ้าเจ้ารู้จักใช้จินตนาการ ตั้งแต่นั้นมามะลิก็แวะมาที่ห้องสมุดในป่าทุกคืนเธออ่านเรื่องราวของโลกกว้างเรียนรู้ปัญญาจากหนังสือและนำเรื่องราวไปแบ่งปันกับสัตว์ตัวอื่นๆและแล้วห้องสมุดในป่าก็กลายเป็นที่ที่สัตว์น้อยใหญ่รวมตัวกันเพื่อฟังเรื่องราวสนุกไปกับการเรียนรู้และปล่อยให้จินตนาการพาพวกมันออกเดินทางแม้จะอยู่เพียงใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิมก็ตาม